ไม่ได้อะไร พูดอะไรพี่
เริ่มก็แย่แล้วอะ
ไม่ทำไมล่ะ
เฮ้ยดาวเสาร์มันไว้ทักผู้หญิงเหรอวะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกฟังดูไม่ดีว่ะ
เอาช่างมันเวทีนะครับเพิ่งเรามีความรักหลายรูปแบบที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ต้นมาถึงจนถึงคู่ของเรา
จะพยายามพูดอะไร
มีคำถามมากมายเหลือเกินว่า คู่ของเราเนี่ย มันเป็นความรักแบบไหน
แกจะพูดให้ได้โล่ทำไม
เอ้าก็เขาถามมา
เขานะใคร
แกก็ตอบไป
<laughs> แน่ มีลูกแล้วยังจะกล้าถาม
โอ้โห
คนอย่างเราอะเหรอ
เล่นบุพการี
เคารพนะนั่นน่ะ
เขาลบสิ อ่ะ
คือถ้าความรักระหว่างอ้อมกับมอสนะคะมันก็คง แตกต่างจากคู่อื่นตั้งแต่ต้น
ครับ
ของเขาก็ผมลิขิตให้ได้มาเจอกันบ้างละนู่นนี่นั่นบ้าง
นี่แกมายืนใกล้ๆฉันก็ได้นะ
ก็มาแสดงถึงความรักของเราไง ห่างไม่ยืนตรงนู้นก็ดีแล้ว
นี่ center stage อยู่ตรงนี้ center ตรงนี้มายืนก็จะจับภาพเวลากล้องมันคู่กันไงเข้าใจไหม
แกเป็นผู้กำกับหรือไง
อะไรไม่พูดต่อ
ก็จะพูดแล้วแกขัดทำไม โอ้ เลยลืมเลย นั่นแหละค่ะจะบอกว่าที่ผ่านมาเราก็นั่งดูคนอื่นนะคะมันก็น่ารักดีเป็นความรักแบบแฟน อกหักร้องไห้กัน ส่วนของเรานะคะมันก็ เป็นความรักที่เรียกได้ว่าใช้ความพยายามอย่างสูงค่ะ เป็นความพยายามในระดับของทั้งตัวเอง และตัวมัน และตัวเราไปด้วยกัน ต่อให้มีทั้งประเทศยังเอาไม่รอดเลยค่ะ เป็นความพยายามของคนระดับประเทศเลยนะคะได้ข่าวว่าปัจจุบันก็เรียกคู่จิ้นด้วย แล้วก็
พิสูจน์ทราบแล้วว่าเพื่อนกันดีที่สุด
มันก็คงเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
ใช่ครับไม่ว่าอีก20 ปี30 ปี40 ปี50 ปีมอสกับอ้อมก็จะอยู่เป็นเพื่อนอย่างนี้ตลอดไป
โอ้50 ปีไม่รู้อยู่รอไหวหรือเปล่านะ มันนานนะอีก50นี่ก็นับแล้วก็เหนื่อยเพราะตอนนี้ก็40ไหม เห็นตอนเต้นไม่รักก็บ้าเต้นไม่ยั้งเลย
ไม่ต้องย้ำก็ได้
กลัวนะตอนซ้อมต้องเป็นห่วงนะตายกินแคลเซียมมั้งเปล่าวะเนี่ย โอ้ย กระโดดลืมไปเลยว่ามีลูกนะ
ดีนะเขาไม่ choreograph ให้แบบเมื่อกี้คู่กันที่เป็นแบบคู่ที่ผ่านมาแบบมีกอดมีอะไร
แต่อุ้ย
แหม่ทำเป็นไม่เคยโดนหอมอีก
เฮ้ย
มานี่
ไม่ตลกเหรอเว้ย
โอ้โหจริงเว้ย
ไม่
อะไร
คือเห็นก็หวงตัวหน่อยเว้ย
ไม่
แล้วประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ อีนี่เล่นคอนเสิร์ตด้วยทีไรลามปามทุกที
อ่ะ
คือเมื่อวานซ้อมใช่ไหมบอกไม่ต้องยุ่งวันนี้ ก็เห็นแล้วก็ราบลื่น
ไม่ใช่เพลงเนี่ยมันเป็นเพียงเพื่อนแล้วเพลงมันซึ้งพอมองหน้าแกเมื่อกี้แกจะร้องไห้
แล้วแกหอมเพื่อนไหมล่ะ แกมีเพื่อนมาตลอดชีวิตแกหอมเพื่อนไหมล่ะ ถ้าแกหอมเพื่อนฉันจะบอกน้องเกม เอาสิ แก
โอ้โหสมก็อยู่เอไทม์จริง
เพื่อนนะ
คิดถึงกันไหมเนี่ย
แน่ เกือบพูดนะเนี่ย ดีว่ายังทัน ก็ถ้าไม่เจอก็มีเหงาอะ
อันแน่ โอ้โหจริงอะไม่โกหกนะนี่สาธารณชนเต็มไปหมดเลยเนี่ยอย่ามาโกหกงี้นะบวชแล้วนะ
คิดว่ามันโกหกไหมคะ ก็ยอมรับนะคะว่า ไม่เจอมันก็เหงาบ้าง
ครับ ครับผม
ก็ดีค่ะ
ผู้อื่นก็จะเล่นไป ขอบคุณมากครับผมอ้อมสุนิสาสุนิสาครับ
Patiparn Party นะคะเราสองคนก็เป็นส่วนหนึ่งของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ขอบคุณมากๆที่ทำให้เราได้มีโอกาสร่วมงานกับโปรเจกต์ดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เธอจะรู้ว่าต่อให้เหงามากมายสักเท่าไหร่ก็ไม่ทำร้ายใคร ให้ต้องถึงตายสบายใจได้เสมอ อดทนเอาไว้ในเวลาที่เหงา กลับมามองตัวเราและชีวิตจริงที่ต้องเจอ เพราะเธออาจเปลี่ยนจากความเหงาเป็นเพื่อนเก่า ที่แสน